กราบนมัสการครับผม
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เอามื้อนี้เข้ามานึกว่าจะบ่พ้อครูบาเด้ครับ เห็นว่าวันที่ 5 ที่ 6 จะเดินทางไปอุดร
โอ้ย รถเสีย
<laughs> รถเสีย
เพิ่นโทรมา
รถพัง
รถพัง
ครับ
บ่มีรถไปว่าซั่น
ปูอยู่ปราสาทเพิ่นมาโทรมาเพิ่นว่า
แม่น รถ โอ้ย รถเสียเฮ็ดจั่งใด
ครับ
รถเสียก็บ่เป็นหยังแล้ว
แล้วจะบอกทะเบียนรถเพิ่นบ่ครับ
ทะเบียนรถเพิ่น 1869
1869
แม่น
โอ้ทะเบียนรถไอ้
โอ้ย มันก็พอเสีย
ปูอยู่ปราสาท
มันห่างหมด
ครับก็เป็นรุ่นรถรุ่น
รุ่น
รุ่น
เส้นหลงตะกี้นี่วิ่งสู่ฟัดพู้น
<laughs> รถเอาพี่น้อง <coughs> รถปูกับเขากับปูอยู่ปราสาทอีหลีแท้ผมรถปูก็เป็นรถสมัย <coughs> นะครับเพิ่นใส่
เราของมันหลายเราบ่มัก เรามัก
ครับ
มักของเก่า
อ่าครับ
ผ้าสบกสบงเราก็ใส่จนว่าขาด
โอ้สัมมทะนะครับเพิ่นกับสัมมถะ
สมถะแม่นๆ บ่ยึดติดปานใด
ครับก็เลยผ่านมาก็เลยแวะเขามาหาขันบ่อยู่ก็บ่เป็นหยังสิแหมพี่น้องแวะเขามาหาครูบาได้ยินเพิ่นว่าจะไปอุดรอยู่เด้อวันที่5ที่6ว่าซั่น
บ่ได้ไปว่าเพิ่นว่าสิไปเนาะ เพิ่นว่ามื้ออื่นนี่แหละวันเกิดครูบา วันที่ 6 มกรา
อืม
วันที่ 6 มกรา
ครับจักพรรษาครูบา
18
อายุครับผม
อายุก็47 40แม่น
47นะครับผมโอ้มื้อวันที่6วันเกิดครูบา
เกิดวันที่ 6 มกราคม วันอังคารที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2519
ครับ
มื้ออื่นนี่แหละวันที่ 6 ครบรอบเฒ่าไปอีกปีนึงแล้ว
ครับ เป็น ครับเป็นจังไดนะครับฝันดีบ่หรือจังได
ฝันก็ ฝันตั้งวันที่ 1 ฝันพี่อ่ำนั่นล่ะ
ครับ ครับผม
ฝันพี่อ่ำ อ่ำแล้วก็เมื่อยอ่ำ คือสู้กันไหม
ครับ
สู้กันนะ เราสิสู้ครูบาบ่ได้ล่ะ
ครับผม
เราก็เลย มันก็เลยคายโตออก
ครับ
แล้วสว่างแล้วก็เลยบอกเลข บ่แม่นบอกดอก
อืม
เป็นภาพขึ้นมาคือเลขนี่แหละ
ครับ
ในความรู้สึกแต่บ่ได้ว่าเป็นภาษาเลยแต่มันสื่อได้ว่า บอกเลขนั่นบอกเลขบนเลขล่าง แต่เลข3ตัวน่ะตัวหน้ามันจำบ่ได้
ครับ
แต่เลขล่างน่ะจำได้คักๆเพิ่นบอกบนบอกล่างเราเด้
ครับ อืม
นี่เราก็ว่าบนว่าล่างไปตามฝันไปเลย
ครับ ตามฝันเลยมาครับ
บนนั่น8 4 5
ครับ
หรือ 7 4 5นี่ล่ะ
ครับผม
ในแต่ว่า45นี่จำได้ครับ
สี่ห้านี่จำได้ชัด
แต่ทางหน้าน่ะมันเป็น845หรือ745นี่แหละ
ครับอืม
เราเอา45น่ะเพราะมันจำได้แต่
จำได้ 45ครับผม
45แม่น แต่ล่างนี่จำได้ครับ61
61
แม่น
อืมเอาละ18ที่ฝันที่แรกเลยครับผม
โอ้ย18นี่เขาว่าเขาเถียงกันเขาโซเลกันว่า
เขาเทียงกัน ครับ
มีนายหนึ่งน่ะเราไปถาม เลขงวดนี้มันออกตัวใดล่ะสูนะ
ค่ะ
ผู้หนึ่งเขาว่าวันที่16ผู้หนึ่งเขาว่าวันที่17นะ
ครับ อืม
<laughs> จักสิจะบัดนี้โอ๊ยมันสิออกวันที่18แต่มันแปลกกว่าหมู่อะนะ
ครับ
อ๋อ ค่ะ <chuckles>
มัน16 17 18มัน16กับ17น่ะมันหลายตัวครูบาก็เลยคัดเอาเพราะว่าก่อนหน้านั้นครูบาฝันว่าได้ซีดเบ็ดได้ปลาตัวน้อยๆเด้
ครับ
ครูบาก็เลยยึดเอา18เป็นหลัก
ครับ
แต่เลขนั้นมันในคนโทรเลขกัน1 16 17
ครับ
เราย่างไปถามกลุ่มพวกมียิงเข้าโซเลกันเรื่องหยังมื้อนี้อันงวดนี้เลขมันออกตัวใดล่ะออกมื้อใดล่ะผู้หนึ่งว่าวันที่10 16ผู้หนึ่งว่าวันที่17เถียงกัน
ครับ
เราเลยว่าโอ๊ยบ่ออกดอกมันสิออกวันที่10 18ว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
ครูบาก็เลยยึดเอา18บ่ให้เลขมันหลายน่ะนะ
ครับผม
มันบ่ถ้าซั่นมันก็16
อืม
17 18เลขมันสิหลาย
ครับ
ก็เลยยึดเอา18เพราะ18เนี่ย มันก่อนหน้านั้นน่ะวันที่30 3เอ้ย31น่ะมันฝันได้ปลาซีดเบ็ดน่ะมันได้ปลานะ
ครับ
ปลาน้อยปลาหยังแล้วก็ฝันว่าได้ยิงปืน
ปลาตะปลาน้อย ครับ ครับผม
เลยเอาติด8เบ็ดนะก็เลยเอา 18คันฝันในฝันน่ะคันสิเอาก็16
อืม ครับ
17 18มันหลายบ่
ครับ อืม
แม่นบ่
ครับ
เราต้องคัดให้มันเหลือน้อยลง
อืม
แล้ววันที่1นี่เขียนเป็นตัวน้อยๆนี่ นี่ ฝันว่าผี
พี่อ่ำ
บ่ผีอำบ่ฝันแล้วอีหลีนี่เนี่ย
บ่ได้ฝัน
มันบ่ได้ฝันอำคักๆแม่น
<coughs> ผีอำมิหลี ครับ
คันว่าฝันมันบ่แม่นฝันแล้วมันอำ
อืม
ติงก็บ่ได้เด้
ครับ อืม
ซ่าเบิดกระตนกระโตน
ครับ
คายตัวมาน่ะเมื่อยคือจั่งเราแล่นอ้อม หยังนี่
ครับ
เซาหาบๆมันคือเมื่อยแท้บัดนี้
อืม บาดนี้จังไดคือได้เป็นตัวเลข
พอมันคายตัวออกมันก็เป็นตัวเลข
ครับ
จักสิแม่นบ่แม่น
845
คันสิเอาสามตัวน่ะมันจื่อบ่ได้ทางหน้าน่ะบ่เป็น8
อันนี้จังไดครับไอ้เพิ่นเขียนให้บ่หรือจังไดคือหรือเห็น
บ่มันบ่แม่นเขียนเดะ
ครับ เห็น
เคยถูกผีอำบ่
เคยครับเคยแต่ว่าแบบ
เออ
มันดิ้นบ่ได้นะครับผม
เออมันดิ้น
อ่า
มันติงบ่ได้
เหมือนมีหยังมาทับเฮาจั่งซี้
อา
ครับ
<coughs> หันใจก็บ่ออก
แม่นผมก็
เมื่อยก็เมื่อย กำหนดพุทโธแล้วก็พุทโธอีก บัดนี้มันในความรู้สึกน่ะ คือว่าสู้กัน ในอำน่ะ
ครับ
มันนี่มาคายออกคายออกคือว่าโอ้พอละ ยอมแล้วล่ะว่าซั่น ในความรู้สึกแต่บ่เป็นคำเว้ามันบ่เป็นคำเว้า
ครับ
บัดนี้ เราก็เลย บอกเลข
ครับ
แต่บอกเลขมันจื่อบ่ได้ บ่จื่อบ่ได้หลักร้อย
ครับ
คร่าวๆว่าเป็น7หรือเป็น8นั่นน่ะแต่
ครับ
45ตัวท้าย
ครับ
กับ61
61ล่าง
อืม
ล่างนี่
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้อันนี้ครูบาให้ตั้งแต่ตองวด18
แม่น
แต่ว่าครูบามาเบิ่นฝันครูบาว่าผีอำ
แม่น
วันที่1 นะครับ
ครูบาก็เลยเอาลงลาวเนี่ยมันบอกลาวแสดงว่าเป็นไทย
อ่า แสดงว่าเป็นรัฐบาลไทย
เพราะว่าอัน45นี่
เอา845หรือ745ครับ ทั้งสองตัวได้บ่ครับเขียนได้บ่ครับ
มันหลาย
ให้เพิ่นตัดเอาแล้วครับ
โอ๊ยเอา45นั่นแหละส่ำใดตัวเดียวนั่นแหละ
บ่สามตัวมาครับผม
สามตัวก็ ครูบาก็มัก 8 นั่นแหละ 845
ครับ 845 ครับ
แม่นไผมัก 7 ก็เอา
ครับ 845 45 ครับครูบา
แม่น 45 นี่ ล่างนี่ 7 สุดๆ ผิดเลยนี่เขียนรถ
ครับ อันนี้ก็ 745 นะครับนะ ผู้ใดมัก 7 คือ 745 อันนี้ล่าง
อันนี้เล่าตามฝัน
ล่างตัวใดครับผม
61
ล่าง 61
แม่น
นะครับผม แต่ว่า 18 นี่ก็ยังมักคือเก่าบ่ครับ
โอ้ย มัก แต่บ่เป็นโตมันก็มัก
ครับ เน้นนี่เลยป่ะครับ เน้น 845 45 ครับ ครูบาเน้นให้ 45 ล่างคือ 16 61
61 ตัวเดียว
ล่าง 61 ตัวเดียว ครับผม
เลขมันบ่งามอะนะ ก็เลย
เป็นเลขออกยากเด้อท่านผู้ชมเด้อ ครับ
เลขครูบาก็เลยบ่กล้าลงนะ
ครับ
ก็เลยเอาว่าที่ฝากลงลาวนะ เพราะว่ามันออกลาวดี
ไทยจะมาบ่ครูบา
หุย มันบ่ออกลาวมันก็สิเป็นไทยตัว มันคักเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็ลาวอีกเด้อค่ะครูบา
ลาวก็บ่ฝัน ซื่อๆ อยู่ เมื่อคืนก็บ่ฝัน
ค่ะ ก็จะมาใส่รัฐบาลไทยเลยเนาะ
สองมื้อล่ะ มิกิลี เออ อย่าให้ฝันโดนอะไรมันเมื่อย
เอามาตัวนี้นะครับนะ
ค่ะ
845 พี่น้อง แต่ว่า 2 ปี บ่าวเฒ่าว่า 2 ปีแล้วยังทันได้ออกอยู่ครับ
แม่น ครูบาก็บ่คิดมักเลย บ่มัก จังโดดไปลงลาวให้นะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้มันบ่ออกบัด มันบ่ออก มันก็ต้องเป็นนี่แหละ เพราะเฮาฝัน
ล่าง 61
แม่น
เอานะครับท่านผู้ชม ครูบา
แต่ว่าให้ครูบามัก ครูบามักตัวนี้เด้
ครับ
ถึงฝันบ่อันนั้นก็ซ่าง เพราะมันประกอบมักติดเลขติด 8
18 ครับผม
นี่อาจจะ คันว่าให้ครูบาเอาเด้อ
ครับ
เลขนั่น เลขสองคู่นี่เสีย 18 กับ 61 ล่าง
ครับ
บ่ต้องขึ้นบน
18 กับ 61 ล่าง ครับผม
คันให้น้ำหนักเด้อ อันนี้นั่นเขาว่าล่าง เออ เว้าล่างตามฝันเนาะ
ครับ
อันนี้คันให้ครูบาสรุปนี่ มันสิเป็นจังซี่ ลงไปล่าง
ครับ
เพราะว่าเฮา นี่
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม ครูบาก็เน้นย้ำให้แล้ว อัน แต่ว่าฝัน บ่ได้ฝันนะพี่น้อง ผีอำตั้งแต่วันที่ 1
แม่นเด้
ครับ ครูบาเขียนไว้อยู่วันที่ 1 นะครับ พ่อตาไอ ขยับตัวได้บ่ครูบา
จักสิเว้าแนวใด
ครับ
จักสิเว้าแนวใด มันก็เว้าไปจังซี่ล่ะ
ครับ
มันบ่ฝันเด้ มันก็เป็นดิบๆ นี่แหละ
ครับ
เคยเปลี่ยนอยู่นี่ อำแล้วก็บอกเลขเนี่ย 26 ถืกอยู่ จั่งซี้ล่ะ ไปนอน
ครับ
ไปนอน ไปธุดงค์
ครับผม เอา
อำเมื่อยแล้วก็ เซาเมื่อยแล้วก็บอกเลข 26 ก็ออกอยู่
เอา ครูบาว่าบ่ได้ฝันนะพี่น้องเด้อ ผีมาอำ อำแล้วจำได้แต่ 45 ชัด นั่นครูบาว่า สะเลขหน้า แต่คลับคล้ายคลับคา 8 หรือ 7 แต่ว่าครูบาว่า 8 845 ว่าล่างนี่ 61
แม่น แต่ล่างนี่บ่มีตัวปนเปเลย
ครับ
เพราะมันคม เพราะว่าสติเฮาเริ่มมาแล้วเด้เพราะมันคลายตัวออกแล้ว
ครับ
แต่ตัวนี้มันยังก้ำกึ่งระหว่าง
ครับ
อันแต่พอมันบ่เห็นอัน มันเห็นหลักร้อยบ่ชัดเจนนะ มันเป็น 7 หรือ 8 นี่ล่ะ แต่ตอนนั้นมันยังอำหนักอยู่ มันเริ่มคลาย คลาย คลาย คลายออกประมาณ 50 เปอร์เซ็นต์ของการอำ จังมาเห็นตัวนี้ ชัด บัดนี้พอคลายมาหน่อยๆ เลขชุดนี้ไปหายไป ไปยังเหลือแต่ตัวนี้
ครับ อ๋อ ครูบาว่าเลขบ่งามก็แล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะ เพราะว่าบ่คือเจ้าอื่น บ่คือไผพี่น้อง ครูบาว่าฝันได้จังซี่ก็แบบนี้
บ่ เฮาบ่ดัด บ่
เอา แปล แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะ เอากราบขอบคุณ ขอบคุณครูบา
เออ เอา หามันแม่นเด้
ครับผม พ้อกันคลิปหน้า
ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ